อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนั่นเองค่ะ เนาะ ก็มีการอัปเดตนะคะ quest ใหม่เข้ามา นั่นก็คือ อ่า quest เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อืม quest นะคะ ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่านะคะ มีเวลา เจ็ด วันเนาะ ทะเลสาบและแม่น้ำที่อยู่บริเวณพรมแดนระหว่างเมือง มอนสแต็กและลีเย่ จู่ๆก็เริ่มมีรสขม หากเป็นเช่นนี้ต่อไป อุตสาหกรรมไวน์ของมอนสแต็ก อ่า เดี๋ยวกันนะ จะต้องถึงจุดจบแน่นอนเลย อืม โห ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันก็ทำไวน์ไม่ได้สินะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดู quest กันเลยดีกว่าเนาะว่ามันเป็น quest อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนไปเรามาที่ก่อนนี้ก่อน คำอธิบายกิจกรรมนะคะ แหล่งน้ำบริสุทธิ์ที่อยู่ในหมู่บ้าน เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ท้าทายร่างใหม่ของบอสน้ำในช่วงกิจกรรมเพื่อรับรางวัล เงื่อนไขการเข้าร่วม เมื่อแรงการผจญภัยถึงเลเวล ยี่สิบ ก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรม ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์ได้ กติกานะคะ หนึ่ง ทำ quest สายธารแห่งชีวิต หนึ่ง ให้สำเร็จ เพื่อปลดล็อกการสำรวจพื้นที่การเรียนรู้ของ เอนโดรา เมื่อทำการสำรวจรายวันให้สำเร็จเพื่อรับ Heart of the Spring สอง ในช่วงเวลากิจกรรม จะเพิ่มการท้าทายของโอเชียนนะคะ บอสน้ำรูปแบบใหม่ ความท้าทาย ไม่ใช่ ความเดือดดาลของบอสน้ำ หลังจากท้าทายสำเร็จคุณสามารถใช้ Original Resin หรือ Heart of the Spring เพื่อรับรางวัล ตัวละครต่อไปนี้จะได้รับการเสริมพลังนะคะ อืม ตัวละครดังกล่าวเมื่ออยู่ในการท้าทายนี้จะเพิ่มความต้านทานน้ำขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มประสิทธิภาพของการฟื้นฟูพลังงานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ก็จะมี อ่า กันยูนะคะ โรเซเรีย แล้วก็ดิโอนานั่นเองค่ะ ส่วน อ่า ของธาตุไฟเนาะ ก็จะมีของฮูเต๋า เชียงหลิงนะคะ แล้วก็ในส่วนของธาตุสายฟ้า ก็จะมีเป็น อ่า เขอชิงนะคะ ลิซ่า แล้วก็ฟิตเนาะ รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็นต้านทานน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อันติไว้ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของโนเอลนะคะ ที่เป็นธาตุหินนั่นเองค่ะ ที่ได้ buff เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู quest กันดีกว่านะคะ ว่ามัน อ่า ให้ทำอะไรนะคะ อ่า นี่นะคะ เควสโลกค่ะ สายธารแห่งชีวิตหนึ่ง อ่า ไปยังดอนวินชูใช่ไหม เพื่อถามกับโคนอน โคโน เมื่อเร็วๆนี้ แหล่งน้ำใกล้กับนี้กลายเป็นน้ำรสชาติขมโดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งทางกิลด์นักผจญภัยหวังว่าคุณจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ อ๋อเหรอ อืม ถ้ามันเราต้องแก้ให้ได้นะ ไม่งั้นมันก็จะไม่มีวานนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานำทางไปเลยเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึง เอ็น พี ซี Quest แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่านะคะ อ๋อ พวกเธอคือคนทาง อ่า ที่ทางกิลด์ส่งมาใช่ไหม อืม จะว่าใช่ก็ใช่นะคะ ใช่แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวขอหมุนกล้องก่อนนะทุกคน งั้นฉันก็สบายใจแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าให้ฉันพูดแล้วก็ ฉันว่าให้พวกเธอสัมผัสด้วยตัวเองเลยจะดีกว่า อะไรอ่ะ ให้ฉันเป็นหนูทดลองเหรอ น้ำขวดนี้เพิ่งจะถูกเก็บมาได้ไม่นาน มันผ่านกระบวนการกรองน้ำทั้งหมดและถูกถูกสุขาลักษณะอย่างแน่นอน เธอลองดื่มดูสิ ขอด้วยขอด้วย ไพมอนอยากลองบ้าง ลองอึกหนึ่ง อึกอึกอึก นะคะ อืม หรือเวรสชาติขมๆนี่มัน รสชาติขมๆนี้ไม่สามารถขจัดออกได้ด้วยวิธีการกรองน้ำแบบดั้งเดิม และมันก็ไม่ใช่เรื่องของส่วนผสมด้วย ฉันว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจากพลังงานธาตุอีกครั้งละมั้ง อืม น้ำแบบนี้ไม่มีทางเอามาใช้ทำไวน์ได้หรอกนะ อุ๊ยแบบนี้พวกปลาแถวนี้ก็คงใช้ชีวิตกันลำบากน่าดูสินะ พวกเราลองดูแล้วล่ะ ปลาตายที่ได้รับผลกระทบจาก รสน้ำขมนี่นะ พอทำอาหารก็จะขมตามไปด้วย โอ้โห นี่ยังไม่ทันคิดถึงไปไกลขนาดนั้นเลยนะเนี่ย เรื่องทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าเธออยากจะถามหาเบาะแสอะไร อ่า ไหมแล้วก็อะไรนะ ก็ความรู้สึกของฉันมันบอกว่าต้องขึ้นไปทางเหนือเพื่อตรวจสอบน่ะ ไม่รู้ว่าน้ำของแม่น้ำและหมู่บ้านของที่หลี่เย่จะมีปัญหากันบ้างหรือเปล่า อืม ตอนนี้มอนสแต็กโดนผลกระทบนะคะทุกคน อ้าว หมดแล้วเหรอ ฉันก็นึกว่าจะมีอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจ อ่า ทางเหนือนะคะ เดี๋ยวว่าไปค่ะ ฟึบ อ่า อยู่ๆก็มีอะไรร่วงลงมาด้วยแหละ หามุมก่อน หามุมก่อน อืม อ่ะ เอนโดรา ไม่มีน้ำ จะตายแล้ว น้องจะสุขีดแล้ว อุ๊ย เอนโดรา นั่นคือชื่อของเธองั้นเหรอ รสขม คือศัตรู มันจะฆ่าเอนโดรา เออ แล้วพวกเราช่วยอะไรเธอได้บ้างล่ะ ต้องไปที่ที่มีน้ำหวานๆ ต้องไปบ่อน้ำ เอนโดราต้องการน้ำเพื่ออยู่อาศัย เคลื่อนที่ไม่มีน้ำก็ไม่มีที่อยู่ พวกเรา เออไม่ใช่ อันนี้ไปมาพวกเราจะพาเธอไปที่บ่อน้ำเอง อ่า ตรงนี้ก็มีขวดหนึ่งนะ อ่า แต่ว่าขวดน้ำนี่มันขมเป็นบ้าเลยนะสิ เอนโดราพอจะทนได้ แต่นานมากไม่ได้นะ อืมอืมเราจะมัวชักช้าไม่ได้นะ รีบไปที่บ่อน้ำกันเถอะ ว่าแต่เจ้าตัวน้อยที่อาศัยอยู่กับอ่าสมัยน้ำเพื่อเดินทางมาตั้งไกลขนาดนี้ อ่าความสามารถก็คล้ายๆกับพวกเราเหมือนกันเลยนะเนี่ยว่าไหมล่ะ อ๋อที่นี่น้ำหวานดี เอนโดราเจอพวกเดียวกัน เอนโดรากับพวกเดียวกันทำให้น้ำอร่อย ที่กลายเป็นขม ก็เพราะว่าบอสน้ำทำ แต่ว่าไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าที่สปริงเวลก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตแห่งบ่อน้ำอยู่จริงๆนะใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนอื่นเลยพวกเรารีบไปที่แหล่งน้ำแร่เพื่อหาน้ำมาแทนน้ำขมๆนี้กันเถอะ โอ้เธอคือ อ่าเอนโดราทำไมอยู่ๆก็ออกมาแบบนี้ล่ะ อ๋อฉันคือเอนโดราภูตแห่งน้ำบริสุทธิ์ หรือที่คนภายนอกเรียกกันว่า ออเชียน เอ๋จะว่าไปแล้วคุณปู่คนนี้ก็คือคนที่เชื่ออย่างหมดใจเกี่ยวกับการมีอยู่ของภูตแห่งน้ำบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ อืม เหมือนกับเธอเปียบเลยนะ แต่เธอจะดูเล็กกว่าเลยเยอะเลยนะนี่ เอนโดรายังเล็ก เอนโดรากำลังเรียนรู้ อ่า ว่าแต่ที่เธอมาปรากฏตัวต่อหน้าฉันเนี่ย อย่างน้อยก็จะพิสูจน์ได้แล้วว่าที่เจอกันครั้งนั้นฉันคงไม่ได้ฝันไปละนะ เธอยังอยู่ ชื่อ อ่า ไม่รู้สิ ไม่รู้ แล้วก็ไม่ตอบ เอนโดราด้วย เอนโดราจะติดต่อกับเธอ เอนโดราส่งผ่านคำพูดได้ จะพูดอะไรล่ะ อาจะบอกว่าเธออยู่ที่นี่มาตลอดเลยงั้นเหรอ ช่วยนำคำพูดของฉันไปบอกเธอทีได้ไหม ใช่ใช่ อืม ฉันแก่มากแล้วล่ะ ฉันฝากทักทายเธอทีนะ เธอพูดอะไรแปลกๆออกมา ไม่เข้าใจ โลภอะไรสักอย่าง ไม่เข้าใจ ถามไปก็ไม่ตอบ และยังมีความรู้และรู้จักคำศัพท์ไม่พอสินะ อาจจะมีเหตุผลที่ไม่สามารถเจอกับทุกคนได้ละมั้ง ไม่เข้าใจ พวกเราชอบที่จะอยู่ด้วยกัน อยู่รวมอยู่ด้วยกัน นะคะ เธอหนึ่งจิตใจเดียวดาย ฉันว่าฉันน่าจะพาสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ เออไม่ใช่นี่ไพมอนนี่หว่า ไม่สามารถเข้าร่วมได้ อ่า ไม่ได้งั้นเหรอ ขืนรวมเข้าไปก็จมน้ำตายกันอยู่ในตัวเธอกันพอดีละสิ พวกเธอเหงาจัง พวกเราทุกตนรักกันหมด อ่า อยู่ๆเป็นอะไรไปเนี่ย แถวสโตนเกต สายตาของบอสน้ำสิ่งที่มีชีวิตน้ำขนาดเล็กเป็นหน่วยสอดแนม อ่าว่าไปแล้วก็เหมือนจะเคยเห็น อ่า โอเชียนครีทูธแถวๆนี้จริงๆล่ะนะ เออ ก็เหมือนจะเห็นนะคะ ไอเป็ดน้ำมันปะ น้ำอันแข็งแกร่งเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ตัวเล็กอันตรายมาก แต่ว่าได้รวมเข้ากับพวกมันก็จะได้เรียนรู้หลายๆอย่าง อืม ต้องไปจับหรอไอ้พวกน้ำเราไปเข็นฆ่ามันละเนี่ย ทีนี้นะคะทุกคน พาไปที่นั่น ที่นั่น อ่ากำลังจะไม่สบาย บอสน้ำทำให้น้ำขม เอนโดราจะเรียนรู้ภาษา และพูดกับ อ่า บอสน้ำไม่เข้าใจ เพื่อจะบอกว่าช่วยพวกเราได้งั้นเหรอ อืม นี่มันจะมาช่วยแก้ปัญหาน้ำขมเรานะคะ ใช่ใช่ อาจุมาฉันรู้สึกว่ามันคุ้มที่จะลองนะอะไรเงี้ยซะตอนนี้พวกเราไปที่ที่ไม่เบาะแส อ่า มีเบาะแสอะไรอย่างอื่นกันอีกด้วยแหละ อะไรวะ อ่าไม่ทันนะทุกคน อ่า นี้นะครับ ก็จะเปิดหน้านี้มาเลยนะคะทุกคน การเรียนรู้ของ เอนโดรา นะคะ สายธารแห่งมีชีวิต อุ๊ย อันนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม เปิดทำ quest บทที่หนึ่งให้เสร็จก่อน โอเคนะคะ อ่ะ ก็จะมีนะคะ สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดขนาดเล็กที่มาจากอาณาจักรแห่งน้ำ อุ๊ย เมืองน้ำอย่างนั้นเหรอทุกคน อ่ะ เสร็จสิ้นการสำรวจพื้นที่ทั้งหมดและ quest กิจกรรมเพื่อรับเอนโดรา โอ้ย เราจะได้น้องวันนี้อ่ะ บันทึกการเรียนรู้ของเอนโดรา อยากโตเร็วๆ อยากไปหาใครน่ะ อันนี้ก็จะมีห้าส่วนนะคะทุกคนเนาะ ก็หนึ่งส่วนเปิดหนึ่งวันมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดอีกส่วนหนึ่ง นี่ไง สายธารแห่งชีวิตสอง หลังจากช่วยเหลือเอนโดราแล้วก็จะได้ อ๋อ ในที่สุดคุณก็พบที่เผชิญหน้ากับตัวต่อของปัญหา อ๋อ นี่ไงของรางวัลเอนโดราทุกคน อ่า ปลดล็อกพื้นที่สำรวจทั้งห้านะคะ เพื่อปลดล็อกบทที่สองเนาะ แนะนำ player นะคะ gameplay ใส่เอนโดราขี้สงสัยไว้ในช่องเก็บของสามารถเรียกเอนโดราขี้สงสัยออกมาได้ และถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่สำรวจบางทีเอนโดราขี้สงสัยก็จะไม่ตอบรับเสียงเรียกของคุณ ซึ่งในตอนนี้สกิลธาตุของผู้เล่นจะถูกแทนที่ด้วยสกิล Bubble ของ Endura นะคะ นี่เหมือน ของอะไรนะเขาชื่อว่าอะไรนะ Ember เลยอ่ะ กระต่ายบันนี่อ่ะ สกิล Bubble จะสามารถกักขังศัตรูเอาไว้ได้ ทั้งนี้การกำจัด Ocean Creatures โดยตรงจะไม่เพิ่มความคืบหน้ากับการสำรวจ เมื่อขัง อ่า Ocean Creatures ได้แล้ว Endura จะสูบจะดูดซับมันและความคืบหน้าในการสำรวจก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย และเมื่อสำรวจสำเร็จนะคะ ก็จะได้รับรางวัลของพื้นที่นั้นๆไปด้วย อ๋อ โอเคค่ะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าเนาะว่าเราจะไปสำรวจแบบไหน อืม ไหนๆก็มีคลิปนี้แล้วก็พ่วงไปเลยละกัน เดี๋ยววันอื่นๆค่อยทำแยกเอานะคะทุกคน ไป เราไปสำรวจพื้นที่แรกกันเลยดีกว่า อ่ะ นี่เราก็ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูเนาะ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม อันนี้เราอ่านไปแล้วนะคะทุกคน อืม การสำรวจน้ำบริสุทธิ์และที่เราใช้ความสามารถพิเศษของเธอเพื่อกำจัด อ๋อเหรอ กด Z ใช่ไหม อ๋อ แล้วก็จะเปลี่ยนหน้า อุ้ยมันตกเบ็ดเลยอะทุกคน ไปเลย อ๋อ กดค้างแล้วมันจะ มันจะยืดออกไปนะทุกคน ยิงมันโลก เอนโดล่า อ้าว ไม่ถึง เอาใหม่ อืม ว่าเขาให้ ไม่โดนน่ะ ไม่โดนอีกแล้ว ไอ้โดนโจมตีมันโจมตีได้ด้วยเหรอ แรงนะ หน่อยแน่ หลบก่อน ฉันต้องเอาอีนกกระเรียงนี้ก่อนนะ ได้ปะวะ อ่า ชุด อุ้ย เป็นโปเกมอนเลย ตึดึง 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 ตึ๊ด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  เหมือนโปเกมอนจริงๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปหาซาวมาใส่นะ โอเค มา สองตัวใช่ไหม เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ ทำไมขึ้นแค่หกเปอร์เซ็นต์เองอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ตึดึง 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 นี่จับได้ใช่ไหม อ่ะ จับได้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวมันมีสามตัวเหรอเมื่อกี้ อ๋อ มันอยู่ฝั่งโน้นอีกตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้มันวิ่งมา ได้ เอาไม่ได้ว่ะ ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอเปลี่ยนที่ก่อน โดนไหม โดน ฉันว่าโดน เนี่ย ตึดึง ตึดึง แบบเนี้ยนะ โดน เย้ เหลืออีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน กันนะ กันนะ โอ๊ย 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 กดผิด หอยนางโกดักนี่นา นี่มันโกดักชัดๆเลย โดนเปล่าวะ ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ ก็โดนเต็มๆเราไม่ใช่หรอเมื่อกี้ อะ เอาใหม่ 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 อุ้ยไม่ถูกนะ เปลี่ยนด้านก่อน อึ เร็วดิ วิ่งละ วิ่งละ โอ้มันเห็นนะคะ มันตกใจ มันตกใจ อืม คราวนี้แหละได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุ้ม ปุ้ม ตึดึง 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 โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ แถวนี้ โห เราต้องหากันอีกเยอะเลยนะ ทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองสำรวจนะคะ เดี๋ยวลองวิ่งไป โห ฉันนึกว่าจะแป๊บเดียวนะเนี่ย ก็นานเหมือนกันนะ อุ้ยนี่ไงเต็มเลยทุกคน อุ้ย หมูมันแข็งด้วยแฮะ ไอ้หมูป่าเว้ย เออ ใช่ ดูทึ่งสมาร์ท เอโดราทำได้ มิดฟลาเวอร์ เพื่อที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ได้อ่ะ เอาใหม่ดีลูก ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ อ่ะ ตืดึง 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 ตึ๊ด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 อุ้ย มีการทำซาวเองด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปหาซาวก่อนทุกคน อืม ตัวนี้ด้วยมา ได้แน่นอนแล้วเริ่มแม่นละ ชุด อ้าว ป๊อปเอา ฉันว่าได้นะ นี่ได้จริงด้วยแฮะ ตะดึง ตะดึง โอเค ปาร์ตเยอะจังเลยอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ชอบไปก็นานเหมือนกันนะเนี่ย เอามากินเวลาชีวิตนะคะ <laughs> ได้ นี่ เป๊ะ ตึดึง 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 เนี่ย ตึ๊ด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  มาอีกตัวหนึ่ง ไป อีกละ โปเกมอนชัดๆ เกมจากโปเกมอนชัดๆ นี่มันโปเกมอนโกนี่นา <laughs> โปเกมอนโกทุกคน ไป มีทุกอย่างจริงๆ Genshin Impact อ้าว ตึง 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 โอเค ไม่มีแตกเนาะ ไม่มีน้ำแตกนะ เออ ไม่มีบอลน้ำแตกนะเนี่ย ไม่ถึงอ่ะ ฉันว่าไม่ถึงนะ ถึงหรอ ไม่ถึง อ่ะ เอาใหม่ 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 อุ๊ย ตัวเราพนมมือด้วยอ่ะ เห็นปะ อ๋อหรอ ใช้จิตวิญญาณเวอร์ โดน โดนค่ะ อันนี้โดนนะ โอเค มา number one ตัวสุดท้าย แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันจะมีแถวนี้อีกหรอ เราต้องวิ่งหาใช่ไหม โดนไหมเนี่ย โดนอยู่ โดนเปล่า ไม่โดนว่ะ เอาใหม่ก็ได้ สู้มันลูกเอนโดราน่ารักจังเลยอ่ะ ตะดึง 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 โอเค เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ มา เดินหากันต่อทุกคน อุ้ยนั่นไงเห็นแวบๆสีฟ้าๆ น่าจะใช่แหละ มาเดี๋ยวเราไปจับกัน อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กระรอกเหรอ ไม่โดน อุ๊ย ฉันน่าจะกดผิดแล้วว่า โอ๊ย ไม่โดนอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่หามุมก่อน วิ่งมาวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว มันจะตีเราเหรอ ฟาด โอ๊ย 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 มันฟาดอ่ะ แต่มันลูกเออ นี่ ชูดป๊อปเอาไหมล่ะ ตื่ดึงนี่ เรียบร้อย โห แถวนี้เต็มเลยอ่ะทุกคน โห กระรอก เดี๋ยวเอาอีกกระรอกก่อน มันลายนะทุกคน นี่นี่ วิ มีกบด้วยแฮะ เราขาดอะไรขาดนกอินทรีใช่ไหม มันจะมีนกอะไรสักอย่างอยู่ เดี๋ยวกันนะ เอาตัวนี้ก็ได้ อุ้ยแถวนี้ไม่ค่อยมาเลยอ่ะ ใช่ไหม ช่อนอนามันเนี่ย อุ้ย อุ้ยโดน โดน โดนอยู่ โดนอยู่ แต่ว่าไม่โดนนะคะ ตึดึง ตึดึง อ่า เรียบร้อย อ่ะ อีกตัวหนึ่งน่าจะครบแล้วล่ะตัวนี้นะ ปุ้ม ป๊อปเอา เย้ อ่า เรียบร้อยนะคะ มีอันนี้ขึ้นด้วยแฮะ แต่ว่าเอโนราไม่เข้าใจอะไรวะ อ่านไม่ทัน พูดคุยกับเอโนรานะคะ อ่า เดี๋ยวเราว้าไปตรงนู้นกันนะคะ เอนโดรา ฉันเจอแล้ว <coughs> อ้าว อยู่ๆก็พูดคล่องขึ้นมาซะแล้วล่ะ เมื่อไหร่ เมื่อหลอมรวมเข้ากับโอเชียนคีทูธพวกนั้นแล้วฉันก็รู้คำศัพท์มากขึ้น แล้วก็เข้าใจข้อมูลของสปริงเวลแล้วล่ะ สายธารแห่งชีวิตที่หลั่งไหล เออ ฟังดูเศร้าๆนะ แต่ฉันอ่านบทกวีนี้ไม่ออกเลยไม่เข้าใจนะ อืม อีกหน่อยเธอก็คงจะเข้าใจเองแหละ เอนโดรายังจะต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายเลย ช่วงนี้บอสน้ำดูเกรี้ยวกราดมาก ถ้าได้เจอเธอซึ่งซึ่งหน้าแล้วก็บางทีอาจจะพอแก้ปัญหาได้อยู่นะ อืม อ้าว เด้งมาหน้านี้เฉย อ๋อ มันเปิดแล้วนะคะ อีกอันนึง ความเดือดดาลของบอสน้ำ อ่านว่าอะไรอะ โลลี อะไรสักอย่างนี้แหละ ช่างมันเถอะ อ่านไม่เป็นเนาะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเราลองไปดูสักหน่อยนะคะ อืม เนาะ มันใช้อะไรบ้างอะ ใช้ อ่า เอา เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยอ่านก็ได้ รับของรางวัลก่อนนะคะทุกคน นี่ได้มาแล้ว เฮ้ย ทำไมอันนี้มันยังขึ้นตกใจอยู่อ่ะ หาไม่เจออ่ะ อืม เดี๋ยวก่อนละกัน อันที่สอง สาม สี่ อุ้ยได้หกสิบเพชรนะคะ โอ้ หกสิบ นี่นะคะ ก็จะเป็น สามร้อย ใช่ไหม แจกเยอะอยู่นะ สุ่มโรได้ตั้งสองอัน นี่นะคะ อ๋อ มีตั้งแบบนี้ใช่ไหม เออ ฉันไม่เข้าใจนะ อันนี้คือตำแหน่งของดูในแผนที่นะ บอสปกติไม่ใช่หรอ แล้วไอ้บอสใหม่มันอยู่ตรงตำแหน่งบอสเก่า โอ๊ย งงว่ะ ทำไมมันต้องสลับไอคอนกันด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลย เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองท้าทายดูนะคะ วิดีโอหน้าเราได้ buff ฮูเต่าเราก็ได้ buff ฟิเราก็ได้ buff นะคะ โอเค น่าจะรอดอยู่แหละ อืม ประมาณนั้นละ ไหนดูก่อนซิ ดูหน่อยซิ ดูหน่อยซิ อืม อุ้ย ชิงเหลียง อยากทำชิงเหลียงมาเพิ่ม เอ๊ะ แต่ชิงเหลียงมันจะมาทับเกาะกับดิโอน่า จับคู่เหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กดผิด กดผิด เราต้องท้าทายคนเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ อุ๊ย มาแล้วอ่ะ ตื่นเต้นจัง สิบสองวินะทุกคน สิบวิ รอก่อนรอ อืม กินอาหารได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่ากินได้ไหม น่าจะกินได้แหละ ฉันว่านะ เป็นบอสปกตินี่นะ กินได้นะทุกคน โอเค อุ๊ย อ๋อ อันนี้ตีใส่มันได้เลยเหรอ ไป ไปเลยออส โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  อย่าทำร้ายหนูสิ บึ้ม ตึม อุ้ยลืม ลืมไป มันสร้างอันนี้ไม่ได้ของธาตุหินน่ะ โอ้ย ช่างมันเถอะ อ่ะมามา ไปเลย ออส ช่วยหน่อย โอ้ยฉันยิง ฉันยิงอะไรเนี่ย ทำไมฉันยิงลม ทำไมมันไม่เล็งเป้าให้อ่ะ โอ้ยนี่ลูกน้องมันมาแล้วทุกคน นี่แน่ ไปเลยค่ะลูก นี่ นี่ อ่านจิกะดื้ออะไรกันโยนะคะ อ่ะ ไปไปไป ตึง ตึง โอ้ย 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 บัฟหมด ว้าย อย่าโดดดีนางกระลอก นางกระลอกนี่ก็เปรี้ยวจี๊ดเหมือนกันนะเนี่ย พูดถึงแล้วนะ นี่เน่ นี่นี่ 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 หมูมา ไป หมู นี่นี่ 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 โอ้ย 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 เจ็บ อืม เจ็บ ไม่เล่นค่ะ <laughs> ดูรัดนะทุกคน อ่ะ ไปไปยิงยิง อันนี้อะไร มีอะไรเกิดขึ้นคะ นี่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  นี่นี่ นี่อะไรอ่ะ มันมุดแล้วทุกคน อะไรวะ มีอะไรวะ โอ้ย โดนอะไรอ่ะ ใช้อันนี้เพื่อยกตัวละครสูงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายไหนๆดูหน่อยสิ อ๋อ อาบิโดนี่ เฮ้ย เหมือนโปเกมอนเลยอ่ะ เหมือนไอตัว ไอตัวธาตุน้ำใหม่อ่ะ ที่เป็นร่างเมกา เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ โคตรใช่เลย ปู โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะ อะไรวะ น่ากลัวจัง เดี๋ยวก่อนนะ นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ย อะไรอีกแล้วอ่ะ ฉันต้องขึ้นอีกแล้วใช่ไหม อ๋อ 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 เก็บไม่ทัน ว้าว สวยจังเลยอ่ะ อืม ชาร์จยิงก่อน ปุ่ม ฉันว่าใช้ตัวธนูน่าจะ work นะกิจกรรมนี้ อุ้ยนี่ไง ไอ้ระเบิดนี่นะ ไอ้ ไอ้ โอ๊ย โดนโฉบ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ อันนี้ก่อนนะ ตึม นี่ บอสติดสัญลักษณ์ได้ไหม โอ๊ย บอสติดได้นะคะ นี่นี่ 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 โอ้โอ้ โอ้ ไม่ได้เลยหูเต่า ไม่ทันเลยนะคะ โดนอีกแล้ว โดน mark อีกแล้วทุกคน ทันปะเนี่ย ทันไหม ทันไหม อ้าย อย่านะ โอ้โอ้โอ้ย เลยเลย โอ้โอ้โอ้ย เจ็บ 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 โอ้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 ย เจ็บแตกนะทุกคน เดี๋ยวขอฮิวก่อน อ่ะ ไปค่ะ นี่แน่ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย ระเบิดมา ระเบิดมาทุกคน วิ่ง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  อุ้ย สองอันเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บ พี่ขาขอโทษค่ะ หนูขอโทษ อย่าทำอะไรหนูเลย อย่าทำร้ายหนูเลยนะคะ ก่อนนะ โอ้ย skill cooldown ชีวิต ไปเลยออส ช่วยแม่หน่อย นี่แน่ เชื่อว่าอีออสคือเปรี้ยวสุดละ ในกิจกรรมตีบอสนี้นะ อ้าย ไม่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  โอ้โอ้โอ้ แตกแตกแตก ยิงมันลูกยิงมัน เออ โดนยิงแล้วอ่ะ ไหนขอลองไม่กระโดดสิ อ๋อ ไม่กระโดดก็ได้นะคะ ยิงเฉยๆมันก็ขึ้นเลย โอเค หน่อยแน่ ไหนชาร์จยิงสู้เลย นี่ นี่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  โอ้ยตีตัวธนูได้เปรียบจริงด้วยแฮะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอีปู โอ้ยอะไรอ่ะ อะไรเยอะแยะไปหมดวะ ถ้าโจมตีบอส โอ้ย เฉียดหัวไปนิดเดียว ออสตีมันลูกออส ยกอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ ฉันวิ่งไปไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไร เอาเลย นี่แน่ อันนี้ชนะสักทีโว้ย โอ้ สี่นาทีเลยเหรอ แรงเหมือนกันนะ ผู้นำสันติภาพอีวะ อ๋อ มีการแข่งเก็บแต้มด้วยเหรอ เหรอ อืม โอเค เรียบร้อยค่ะ รับของรางวัลนะคะ มันก็จะให้เลือกได้เนาะว่าจะใช้ เรซิน หรือจะใช้ Heart of Spring นะคะ ของรางวัลก็จะได้เป็น Friendship กับสมุด Up Level นั่นเองค่ะ น่าจะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ สำหรับ quest นี้นะคะ เป็นไง อุ๊ย ถ้าใช้ตัวธนูน่ะ โอเคเลย number one นะคะ อืม สำหรับสู้บอสน้ำนะคะ โอเค มา อ่ะ โอเค สำหรับ quest นี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ quest ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์เนาะ โอเค เราไว้มาเจอกันใหม่ใน อ่า สำรวจอันที่สองนะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjummasChannel ด้วยนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อันยอง